สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตองก็พาทุกคนมาที่เขาใหญ่ค่ะ ที่นี่นะคะ แปลงนี้เลย ที่ไร่แม่กระต่ายน้อยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ด้านบนนี้นะคะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่กับ เก้าสิบสาม ตารางวาด้วยกันค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ แถมบ้านหลังเล็กให้อีก แปด หลังนะคะ ใกล้กับถนนหลักสี่เลน เส้น สองสองสามห้า เพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ด้านในก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ร่มรื่นบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทำเลดีเดินทางสะดวกนะคะ เดินทางไม่ไกลค่ะ สำหรับแปลงนี้นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ที่ดินของเราเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า เมตรนะคะ เหมาะกับการสร้างบ้านทำรีสอร์ทได้หมดเลยนะคะ จะทำแคมปิ้ง หรือจะทำสวนเพื่อการเกษตร หรือจะเก็บซื้อเก็บเอาไว้ ยามเกษียณก็เหมาะนะคะ เพราะว่าอากาศดีตลอดทั้งปีเลยค่ะทุกคน ด้านบนนะคะก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ ลายล้อมเลยนะคะที่นี่เสียงนกร้องมีทุกวันนะคะ บรรยากาศดีมากๆจริงๆค่ะ ข้างในสวนของเรานะคะ สามารถเข้าได้สองทางนะคะ ซ้ายกับขวา ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นแนวไม้ไผ่นะคะ ต้นไผ่ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะใกล้กับ เซเว่นอีเลฟเว่น ปั๊มปตท.นะคะ เพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเดินทางค่อนข้างสะดวก มาจากกรุงเทพเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ อยู่สบายจริงๆค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อตองมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีที่ดินแปลงสวยๆ มานำเสนออีกค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ